นายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่าไทยมีความพร้อมในการเป็นฐานการผลิต เป็นจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยสำหรับการลงทุน
ความสำเร็จจากเวทีการประชุม เอเปค สองพันยี่สิบสาม ที่สหรัฐนะคะ มีการชวนนักธุรกิจยักษ์ใหญ่ถึง สิบห้า บริษัทค่ะ มาลงทุนในไทยหวังว่าจะช่วยยกระดับเศรษฐกิจของบ้านเราค่ะ นับเป็นความสำเร็จนะคะที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในเวทีผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ สามสิบ ค่ะ หรือ สองพันยี่สิบสาม เอเปค Economic Leaders Meeting ท่านนายกรัฐมนตรีเชิญชวนค่ะ ดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกากว่า สิบห้า บริษัทเลยนะคะ มาลงทุนยกระดับเศรษฐกิจไทย และส่งเสริมความร่วมมือในมิติต่างๆไปพร้อมกันค่ะ
นะครับแล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการที่ทางเทสลาสนใจจะไปเปิดโรงงาน ที่ ประเทศไทยนะครับซึ่งเขาก็บอกชัดเจนว่าประเทศไทยตอนนี้ไม่เป็นประเทศที่ เขาให้ความสนใจสูงสุดนะครับคงตัดสินใจได้ภายในไตรมาสแรกของปีหน้า
ขณะเดียวกันมีการรายงานนะคะว่าไทยสามารถดึงดูดการลงทุนได้แล้วกว่า สามแสนล้านบาทจาก สาม บริษัทชั้นนำค่ะ นั่นก็คือ Amazon Web Services หรือว่า เอ ดับเบิลยู เอส Microsoft และ Google นะคะ ซึ่ง Google ก็มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางดิจิทัล และพิจารณาให้ไทยค่ะ เป็นสถานที่ตั้งศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center เพิ่มเติมเป็นแห่งที่สี่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ แล้วก็เป็นแห่งที่ สิบเอ็ด ของโลกด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, สวัสดีครับ A very good evening to you all. It is my honor to be addressing so many prominent business leaders at this reception, especially amidst the APEC Economic Leaders Week that is concurrently